ในวิดีโอนี้เราจะดำดิ่งสู่เรื่องราวความรักที่เริ่มต้นด้วยความหวังความหลงใหลและคำสัญญาแต่จบลงด้วยความมืดมิดความหมกมุ่นและโศกนาฏกรรมที่ไม่อาจย้อนคืนได้ใครจะคิดว่าแม่เลี้ยงที่น่ารักและภรรยาที่ซื่อสัตย์จะหายตัวไปทิ้งครอบครัวของเธอไว้เบื้องหลัง ในวันกำหนดชะตานั้นแคทรีนาสมิธมีกำหนดการสัมภาษณ์งานครั้งสำคัญเธอบอกครอบครัวด้วยความตื่นเต้นเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่งล่าสุดของเธอแต่โชคไม่ดีที่เธอไม่เคยได้ไปสัมภาษณ์นั้นเพื่อนร่วมงานที่กังวลว่าเพื่อนพนักงานดาวเด่นของพวกเขาไม่ได้มาทำงานในวันนั้น ได้โทรหาคู่สมรสของเธอแต่สิ่งที่น่าตกใจที่สุดคือคู่สมรสของเธอก็ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหนทุกคนเริ่มตื่นตระหนกและสงสัยว่าแคทรีนาสมิธอยู่ที่ไหน พวกเขาไม่รู้เลยว่าพวกเขาจะค้นพบความจริงอันน่าตกใจที่ไม่มีใครคาดคิดได้มาเริ่มกันเลย เด็กสาว3คนอายุ 21 18 และ 16 ปีได้รับการเลี้ยงดูจากแคทรีนาสมิธแม่เลี้ยงวัย 30 ปีมิแรนดาและแชทพี่น้องของเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ตลกที่สุดที่พวกเขาเคยพบเจอการเติบโตขึ้นมานั้นสนุกสนานเพราะแคทรีนาเธอพาพวกเขาไปซื้อของหรือไปร้านอาหารแปลกๆเพื่อลองชิมอาหารต่างๆเธอสามารถพูดคุยได้ทุกเรื่องกับพี่น้องของเธอแคทรีนามักไปเยี่ยมแชทแม้ว่าเขาจะไม่ได้ใช้เวลากับพวกเขามากนักเธอมักให้คำแนะนำที่เฉียบแหลมและเป็นเพื่อนกับภรรยาของเขาความรู้ที่ลึกซึ้งของน้องสาวทำให้เขาประหลาดใจสำหรับแชทแคทรีนาไม่ใช่แค่ญาติ เธอเป็นเพื่อนแท้และเขานับถือความใจกว้างและสติปัญญาของเธอ ก่อนหน้าที่จะทำงานในฝ่ายทรัพยากรบุคคลของบริษัทคาเมรอนในเบวเดียแคทรีนาและสามีของเธอท็อตเป็นตัวแทนประกันภัยแคทรีนาอาสาทำงานที่โบสถ์เอชฮาร์ตแลนด์ในเวลาว่างทุกคนเห็นว่าเธอมีทัศนคติที่สดใสและร่าเริงเธอยังชอบการเล่น Geocaching ซึ่งเป็นกิจกรรมชุมชนที่สนุกสนานที่คุณออกตามล่าสมบัติโดยใช้เครื่อง GPS เพื่อค้นหาวัตถุหรือของเล็กๆน้อยๆที่ซ่อนอยู่ตามที่ครอบครัวของแคทรีนาบอกรอยยิ้มของเธอแผ่ออกไปทุกที่ที่เธอไป ในรัฐอิลลินอยส์แคทรีนาสมิธอาศัยอยู่ในเมืองมาเชสนีภาคเมืองนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนร็อกฟอร์ดซึ่งเป็นที่รู้จักในฐานะชุมชนคนงานร็อกฟอร์ดตั้งอยู่ห่างจากชายแดนวิสคอนซิน 20 ไมล์และห่างจากชิคาโกประมาณ 100 ไมล์เมื่อคุณเดินในตัวเมืองตามแม่น้ำคุณจะเห็นโรงงานอุตสาหกรรมมากมาย ซึ่งเป็นสิ่งที่เมืองนี้มีชื่อเสียงในหมู่ผู้อยู่อาศัยแต่สำหรับคนนอกเมืองนี้เป็นที่รู้จักจากทีมร็อกฟอร์ดพีทน่าเสียดายที่ร็อกฟอร์ดยังเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความรุนแรงมากที่สุดในสหรัฐอเมริกาแคทรีนาและสามีของเธอท็อด สมิธอาศัยอยู่ที่นี่ท็อดเป็นดีเจและแคทรีนาอยู่ในวัย 20 ปีเมื่อพวกเขาพบกันครั้งแรกพวกเขาตกหลุมรักกันแม้ว่าท็อดจะอายุมากกว่าเธอ 15 ปีท็อดเข้ากันได้ดีกับครอบครัวของแคทรีนาเธอบอกเพื่อนๆว่าเธอไม่สนใจที่ท็อดมีลูกสาว3คนจากการแต่งงานครั้งก่อนหลังจากมั่นหมายพวกเขาก็แต่งงานกันที่บ้านแคทรีนาและท็อดมีงานอดิเรกที่เหมือนกันและยังทำธุรกิจครอบครัวร่วมกันทั้งสองอยู่ด้วยกันตลอดเวลาที่ตื่นเมื่อแคทรีนาหายตัวไปพวกเขาแต่งงานกันมาเกือบ7 ปีในความเป็นจริงไม่กี่วันก่อนที่เธอจะหายตัวไปพวกเข หาไปพักผ่อนเพื่อฉลองวันครบรอบแต่งงานทุกคนเห็นว่าทั้งสองรักกันมากแต่ครอบครัวของเธอไม่รู้ว่าทั้งหมดนี้เป็นเพียงการแสดง แคทรีนาต้องการแยกทางกับท็อดเพราะเธอเบื่อหน่ายกับการแต่งงานเธอย้ายออกจากบ้านไปพักที่เมืองรอสโคกับเพื่อนและปรึกษาทนายความหย่าร้างปรากฏว่าแคทรีนาได้บอกความไม่พอใจในชีวิตแต่งงานของเธอกับกายกาเบรียลและแอบตกหลุมรักเขาเธอต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่กับกายหลังจากหย่ากับท็อดแคทรีนาคิดว่ากายเป็นคนดีและซื่อสัตย์แม้ว่าเขาจะเคยถูกจับข้อหาทำร้ายร่างกายในครอบครัวแต่เขาคือทุกสิ่งที่ท็อดไม่ใช่อย่างไรก็ตามแคทรีนาต้องการหางานใหม่ก่อนที่จะย้ายไปอยู่กับกายกาเบรียลและแยกทางกับท็อดอย่างเป็นทางการ คืนก่อนการสัมภาษณ์งานสำคัญในวันที่ 22 ตุลาคม 2012 เธอไปที่อพาร์ตเมนต์ของท็อดเพื่อซักผ้าและในที่สุดก็ประกาศว่าเธอตัดสินใจยื่นฟ้องหย่าแม้ว่าเราไม่รู้แน่ชัดว่าการสนทนานี้เป็นอย่างไรแต่โดยรวมแล้วท็อดดูเหมือนรับมือกับข่าวนี้ได้ดีประมาณ 21 นาฬิกาคืนนั้นแคทรีนาออกจากบ้านแต่ไม่มีใครเห็นเธออีกเลยสามีและแฟนรวมถึงลูกๆของเธอส่งข้อความถึงเธอหลายครั้งแต่ไม่มีข้อความหรือการโทรใดๆที่ได้รับการตอบกลับเธอหายไปทันทีที่ออกจากบ้านในคืนนั้น วันรุ่งขึ้นหลังจากแคทรีนาบอกสามีเกี่ยวกับสถานการณ์ในวันที่ 23 ตุลาคม 2012 เพื่อประโยชน์ของลูกๆพวกเขาเลือกที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้แม้ว่าการแต่งงานของพวกเขาจะสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการแล้วแต่ไม่นานสิ่งนี้ก็พิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างมากเพราะแคทรีนาไม่อยู่ที่นั่นแล้วสิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากแคทรีนาออกจากบ้านในคืนที่เธอบอกท็อดว่าเธอต้องการอยากเขาส่งข้อความว่าฝันดีนะผมรักคุณและหลังจากได้รับเอกสารการหย่าเขาส่งข้อความแปลกๆในเช้าวันรุ่งขึ้นว่าโชคดีในการสัมภาษณ์คุณจะทำได้ ยอดเยี่ยมแต่ไม่มีข้อความใดได้รับการตอบกลับเนื่องจากแคทรีนาไม่เคยโทรหาท็อดเพื่อบอกว่าเธอสัมภาษณ์งานเป็นอย่างไรและไม่เคยรับสายของเขาท็อดเริ่มกังวลและโทรหาน้องสาวของแคทรีนามิรันดา เพื่อ อบออกว่าเขาคิดว่าแคทรีนาอาจหายตัวไปวันนั้นมิรันดาหวังว่าน้องสาวของเธอจะถูกพบแต่สิ่งนั้นไม่เคยเกิดขึ้นต่อมาท็อดโทรหาเพจลูกสาวคนโตจากภรรยาคนแรกของเขาเขาบอกเธอว่าเขาไม่เห็นแม่เลี้ยงของเธอมานานและติดต่อเธอไม่ได้เพจสับสนเช่นเดียวกับมิรันดาเธอมั่นใจว่าแคทรีนาจะไม่จากไปโดยไม่ทิ้งข้อความอะไรเลยนี่ไม่ใช่นิสัยของเธอคืนนั้นท็อดโทรแจ้งตำรวจท้องถิ่นเพื่อบอกว่าภรรยาของเขาหายตัวไปหลังจากติดต่อเพื่อนและคนที่รักทุกคนแล้วพบว่าไม่มีใครเห็นหรือพูดคุยกับแคทรีนามาเกือบ 24 ชั่วโมง หัวหน้างานของแคทรีนาติดต่อท็อดในวันนั้นเพื่อถามว่าเหตุใดเธอไม่มาทำงานก่อนหน้านี้เธอมักจะโทรแจ้งหากรู้ว่าจะไม่มาทำงานแต่ครั้งนี้ไม่ใช่กายก็สับสนเช่นกันแม้ว่าเขาไม่ได้เจอเธอในวันนั้นรู้ว่าเธอไปค้างคืนที่บ้านของท็อดในคืนก่อนหน้าท็อดบอกตำรวจว่าแม้ว่าภรรยาของเขาจะมีกำหนดสัมภาษณ์งานในวันนั้นแต่เธอก็ไม่เคยไปปรากฏตัวเขายืนยันว่าเธออยู่กับเขาในคืนก่อนหน้าและพวกเขาคุยกันสั้นๆก่อนที่เธอจะหายตัวไปเมืองร็อกฟอร์ดเต็มไปด้วยรูปภาพของแคทรีนาเพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังจากท็อดสมิธรายงานเหตุการณ์ ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่เพื่อค้นหาเธอเมื่อข่าวแพร่สะพัดเหมือนไฟป่าสิ่งที่น่าสนใจคือแคทรีนาสมิธอ้างว่าเธอถูกสะกดรอยตามในช่วงหลายสัปดาห์ก่อนที่เธอจะหายตัวไปปรากฏว่าเธอกลายเป็นเป้าหมายของความหมกมุ่นจากวัยรุ่นคนหนึ่งเขาตามเธอไปทุกที่เพื่อเรียกร้องความสนใจจากเธอแน่นอนว่าแคทรีนาวัย30 ปีปฏิเสธเขาครั้งแล้วครั้งเล่าโดยไม่มีอะไรจะให้นอกจากนี้ผู้จัดการของเธอยังจำเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในลานจอดรถได้มีชายคนหนึ่งโยนใบปลิวที่มีข้อกล่าวหาแปลกๆเกี่ยวกับแคทรีนาออกมาจากหน้าต่างรถของเขาแม้ว่าข้อมูลในใบปลิวเหล่านี้ไม่เคยได้รับการยืนยันแต่ตำรวจเริ่มสงสัยว่าชายคนนี้อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอ อาสาสมัครเพื่อนและครอบครัวเคาะประตูทุกบานเพื่อค้นหาหลักฐานพวกเขาไปเยี่ยมเกือบทุกบ้านในละแวกนั้นถามผู้ใหญ่และเด็กๆเกี่ยวกับกิจกรรมที่น่าสงสัยในชุมชนสุดท้ายมันรู้สึกเหมือนการให้อาหารสิงโตด้วยเศษขนมปังเพราะการรวมตัวของผู้คนหลายร้อยคนที่จัดพิธีจุดเทียนเพื่ออธิษฐานให้แคทรีนากลับมาไม่ได้ผลสำเร็จในขณะเดียวกันท็อดปรากฏตัวในสื่อหลายครั้งเพื่อกระตุ้นให้ผู้คนช่วยให้ภรรยาของเขากลับบ้านอย่างปลอดภัยในตอนแรกเขากลัวว่าผู้คนจะวิจารณ์เขา ดังนั้นเขาจึงไม่อยากปรากฏตัวในทีวีแต่มีคนโน้มน้าวว่าเขาว่ามันอาจเป็นประโยชน์เขาจึงลองทำทุกคนที่เห็นเขาร้องขอความช่วยเหลือเห็นได้ชัดว่าชายคนนี้กำลังเผชิญกับความยากลำบากมันทำให้โลกทั้งใบของเขาพลิกคว่ำ ท็อดสมิธเป็นคนแรกที่ตำรวจพูดคุยด้วยเมื่อเริ่มสืบสวนคดีนี้ทีมค้นหากำลังมองหาหลักฐานในขณะที่ท็อดถูกสอบปากคำโดยนักสืบพบรถเชฟวี่ครูซสีน้ำเงินของแคทรีนาถูกทิ้งไว้ข้างถนนในย่านที่อยู่อาศัยประมาณ 24 ชั่วโมงหลังจากรายงานว่าเธอหายตัวไปวันรุ่งขึ้นพบกระเป๋าเงินของเธอห่างจากรถ 150 หลาและโทรศัพท์มือถือของเธอถูกพบในพุ่มไม้ข้างถนนในวันถัดไปทีมค้นหาพบกระดาษทิชชู่เปื้อนเลือดในทุ่งนาทางใต้ของที่จอดรถของเธอขณะที่ครอบครัวของเธอพยายามตีความการค้นพบเหล่านี้ไม่มีใครหวังว่าจะได้รับข่าวแบบนี้หลังจาก หากนั้นไม่กี่สัปดาห์การสืบสวนพลิกผันเมื่อนักดับเพลิงนอกเวลาที่กำลังตกปลาในแม่น้ำรอใกล้เมืองไบรอนเห็นสิ่งที่ดูเหมือนท่อนไม้ลอยอยู่ในแม่น้ำเขาไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนเพราะมันมืดเขาดึงไฟฉายออกมาและส่องไปที่สิ่งแปลกๆนั้นเขารู้สึกในใจว่ามีอะไรผิดปกติแต่ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นอะไรเมื่อแสงส่องไปที่น้ำเขาสังเกตเห็นเสื้อผ้าบนสิ่งที่ดูเหมือนลำตัวหัวใจของเขาเต้นแรงเมื่อเห็นว่าเป็นศพเขาโทรหานักสืบของเขตวินเนบาโกทันทีและพวกเขามาถึงที่เกิดเหตุภายในไม่กี่นาที ขณะที่พวกเขานำศพออกจากน้ำเห็นได้ชัดว่าศพนี้ลอยอยู่นานศพสวมเสื้อผ้าแต่เป็นชุดที่สึกหรอและจำไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครในตอนนั้นเพราะสภาพศพแย่มากแต่น่าเสียดายที่พบว่านี่คือแคทรีนา สมิธ จากการสืบสวนทางนิติวิทยาศาสตร์ไม่สามารถระบุได้ว่าสาเหตุการตายเกิดจากบาดแผลจากการถูกตีที่ศีรษะหรืออาจเป็นการจมน้ำเห็นได้ชัดว่าเธอต้องทนทุกข์ทรมานมากก่อนตายเพราะมีรอยฟกช้ำหลายแห่งที่แขนลำตัวและขาณจุดนี้คดีคนหายกลายเป็นการสืบสวนคดีฆาตกรรมที่น่าเศร้ามีผู้ต้องสงสัยมากมายในรายชื่อของนักสืบรวมถึงสมาชิกในครอบครัวบางคนแต่พวกเขาต้องเริ่มจากทอสมิธซึ่งเป็นคนสุดท้ายที่อยู่กับเธอ หลักฐานที่สำคัญที่สุดในการสืบสวนของแคทรีนาคือโทรศัพท์ของเธอเมื่อตำรวจกู้คืนมาพวกเขาพบหลักฐานที่น่าตกใจในคืนที่เธอหายตัวไปพวกเขาพบข้อความจากกายกาเบรียลในปริมาณที่สูงผิดปกติการสื่อสารที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันนี้ทำให้เกิดความสงสัยแต่กายมีข้อแก้ตัวที่สมบูรณ์แบบเพราะเขาอยู่ที่ทำงานในคืนนั้นตำรวจระบุว่าไม่มีโอกาสที่กายจะมีส่วนเกี่ยวข้องขณะที่ตำรวจสืบสวนคดีของแคทรีนาต่อไปพวกเขาพบว่าเธอไม่ได้ถูกสะกดรอยตามโดยวัยรุ่นที่หมกมุ่นอย่างที่กล่าวถึงแต่ถูกสะกดรอยตามโดยคนอื่นหลักฐานบ่งชี้ว่าอาจเป็นท้อ อดแต่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครตำรวจเริ่มตรวจสอบเขาอย่างละเอียดมีเพียงไม่กี่คนที่รู้เกี่ยวกับอดีตอาชญากรรมที่น่าสนใจของท็อดเขายอมรับว่าในปี 1985 เมื่อเขาอายุ 17 ปีเขาตัดสายแก๊สในบ้านที่เขาอาศัยอยู่กับแม่พ่อเลี้ยงและน้องสาว3คนครอบครัวของเขายังอยู่ในบ้านเมื่อมันระเบิดเป็นไฟและเขาเดินออกไปข้างนอกโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บสาหัสจากการระเบิดท็อดยอมรับในข้อหาวางเพลิงอย่าง เปิดเผยเมื่อตำรวจสืบสวนเขาบอกนักสืบว่าเขาต้องการแก้แค้นแม่ของเขาหลังจากที่พวกเขาทะเลาะกันเขาคิดว่าการทำให้เธอกลัวเป็นวิธีเดียวที่จะทำได้นอกจากทำให้เธอกลัวเขายังทำลายบ้านที่พวกเขาอาศัยอยู่นานหลายปีท็อดได้รับโทษให้ทำงานบริการชุมชน160 ชั่วโมงและถูกคุมประพฤติ30 เดือนเขายอมรับผิดในข้อหาวางเพลิงโดยไม่ต้องขึ้นศาล ต่อมาท็อดแต่งงานกับเทเรซาภรรยาคนแรกของเขาและมีลูก3คนเขามีปัญหาในการเลี้ยงดูครอบครัวในขณะนั้นและเทเรซารู้สึกหนักใจเธอต้องรับผิดชอบเพียงลำพังในการหาเลี้ยงครอบครัวเล็กๆขณะทำงานเต็มเวลาทั้งคู่ต้องขายบ้านเพื่อชำระหนี้หลังจากการกำเนิดของลูกสาวคนที่3นี่คือฟางเส้นสุดท้ายการดูแลลูกสาว3คนและสามีขณะทำงาน2งานนั้นมากเกินไปพวกเขาแบ่งการดูแลลูกสาว3คนหลังจากที่เธอยื่นฟ้องอย่างไรก็ตามเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้นทันทีหลังจากเทเรซาคิดว่าเธอหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่เลวร้ายนี้แล้วเธอไม่เคยพูด ถึงเรื่องนี้กับใครจนกระทั่งแคทรีนาตายเย็นวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังลงจากรถมีคนเข้ามาและชกหน้าเธอขณะที่เธอกำลังขับรถเข้าไปในถนนหน้าบ้านของแม่ผู้โจมตีสวมหน้ากากฮาโลวีนที่เป็นหมาป่าเธอล้มลงกับพื้นและถูกชายสวมหน้ากากตีและเตะอย่างต่อเนื่อง เธอรู้สึกถึงอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่านเมื่อนึกถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นหากแม่ของเธอเดินออกจากบ้านและพบว่าเธอตายในสนามหน้าบ้านความคิดนี้ทำให้เธอเด้งขึ้นจากพื้นผลักผู้โจมตีกลับและวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดเพื่อนบ้านที่ได้ยินเสียงร้องของเธอโทรแจ้ง911และรายงานเหตุการณ์ ตำรวจเก็บตัวอย่างเล็บมือจากเทเรซาและเปรียบเทียบกับเส้นใยบนเสื้อแจ็คเก็ตของท็อดแต่ผลลัพธ์ไม่แน่ชัดต่อมาเมื่อตำรวจถามเทเรซาว่าใครอาจเป็นผู้กระทำผิดเธอบอกว่าสามีของฉันท็อดปฏิเสธการตรวจ DNA ตำรวจยุติคดีนี้เพราะไม่สามารถขอหมายค้นเพื่อเก็บตัวอย่าง DNA ของเขาได้ ท็อดพบแคทรีนาหลังจากการหย่ากับภรรยาคนแรกและทั้งสองแต่งงานกันและย้ายไปที่ร็อกฟอร์ดรัฐอิลลินอยส์นักสืบมีเหตุผลหลายประการที่เชื่อว่าท็อดเป็นผู้รับผิดชอบต่อการตายของแคทรีนาครั้งแรกเขาไม่พอใจเมื่อถูกพาตัวไปสอบปากคำห่างจากเพื่อนและครอบครัว ความจริงที่ว่าเขาเป็นผู้ต้องสงสัยทำให้เขาโกรธท็อดโกรธมากกับข้อมูลที่ตำรวจส่งให้ครอบครัวของแคทรีนาจนเขาโทรหานักสืบวินลินเบิร์กเพื่อแสดงความไม่พอใจ เขาถามว่าทำไมตำรวจถึงบอกครอบครัวของเธอเกี่ยวกับเลือดที่พบในท้ายรถของเธอแต่ความจริงคือไม่พบเลือดในท้ายรถของแคทรีนาอันที่จริง เซนดิต จริงๆแล้วรถของเธอยังไม่ได้ถูกประมวลผลเพื่อหาหลักฐานแล้วท็อดรู้ได้อย่างไรว่าจะมีเลือดอยู่ในท้ายรถสิ่งต่างๆยิ่งแย่ลงจากจุดนี้หากนั่นยังไม่เลวร้ายเพราะระหว่างการสอบสวนท็อดหน้าแดงและซ่อนใบหน้าไว้ในมือพร้อมกับส่งเสียงเหมือนกำลังร้องไห้แต่เมื่อตำรวจตรวจสอบอย่างใกล้ชิดพวกเขาไม่เห็นน้ำตาเขาแสร้งทำเป็นไม่เชื่อเมื่อตำรวจแสดงหลักฐานการนอกใจของภรรยา แต่เห็นได้ชัดว่าท็อดรู้เรื่องการนอกใจของภรรยาและชื่อของแฟนของเธอตั้งแต่แรกเพราะเขาเคยพบกาดจากกายในรถของแคทรีนาที่เรียกเธอว่ารักของชีวิตเขา ท็อดปฏิเสธว่าเขาไม่เคยโยนใบปลิวที่ดูหมิ่นเกี่ยวกับภรรยาของเขาในลานจอดรถที่ทำงานอย่างไรก็ตามนักสืบเชื่อว่ารถคันนั้นถูกยืมจากตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ใกล้เคียงหลังจากที่เห็นในกล้องวงจรปิดของลานจอดรถโดยไม่มีป้ายทะเบียนตำรวจค้นหาลานจอดรถทุกแห่งในเมืองเพื่อหารถที่ตรงกันและในที่สุดก็พบตัวแทนจำหน่ายเจ้าของยืนยันว่าท็อดมาที่ ร้านของเขาเมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนเพื่อหารถ เขาทดลองขับรถโฟล์คสวาเกนสีดำที่จอดอยู่มุมลานเจ้าของบอกว่าทุกคนที่ทดลองขับต้องนำสำเนาใบขับขี่มาใบขับขี่ของท็อดสมิธถูกพบที่ก้นกองหลังจากช่วยนักสืบหาสำเนาใบขับขี่ซึ่งยืนยันว่าในวันที่ 9 ตุลาคม 2012 วันที่เกิดเหตุในลานจอดรถท็อดได้ทดลองขับรถคันนั้น ตำรวจได้รับหมายค้นเพื่อค้นบ้านของท็อดในวันที่ 30 ตุลาคม 2012 พวกเขาเข้าไปโดยไม่แจ้งล่วงหน้าและยึดแล็ปท็อปของเขาและไม้เบสบอลจากโรงรถไม้เบสบอลนั้นดูเหมือนมีคราบเลือดหลังจากส่งไม้เบสบอลไปยังห้องปฏิบัติการอาชญากรรมนักสืบพบร่องรอย DNA ของแคทรีนาบนไม้เบสบอลประมาณ 3 สัปดาห์ต่อมาท็อดถูกจับกุมทันที แคทรีนาออกจากอพาร์ตเมนต์ของเธอในรอสโคในเย็นวันที่ 22 ตุลาคม 2012 เพื่อไปซักผ้าที่บ้านของสามีเธอไปที่นั่นเพื่อมากกว่าการซักผ้าเธอตั้งใจจะบอกท็อดว่าเธอต้องการอย่าพวกเขาพยายามอย่างดีที่สุดที่จะเก็บเรื่องนี้เป็นความลับจนกว่าจะตัดสินใจได้แม้ว่าพวกเขาจะมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันมานานการอย่าถูกยื่นฟ้องหลังจากแคทรีนาตัดสินใจท็อดพยายามเกลี้ยกล่อมให้เธอเปลี่ยนใจเมื่อเธอบอกเขาแต่เธอยืนกรานว่าเธอต้องการแยกทางเขายืนยันว่าพวกเขาจะแก้ไขได้และถึงขั้นเสนอให้รับเลี้ยงบุตรบุญธรรมแต่เธอมุ่งมั่นที่จะเดินหา หน้าต่อไปเธอไม่สามารถแสร้งทำเป็นว่าทุกอย่างปกติได้เมื่อมันไม่ใช่แคทรีนาเก็บข้าวของและเตรียมตัวออกไปแต่เมื่อเธอเข้าใกล้ประตูท็อดคว้าไม้เบสบอลและเริ่มตีเธอท็อดนำร่างของเธอใส่ในรถของเธอหลังจากที่เธอหมดสติขับไปยังบริเวณถนนเวนทูราและโยนเธอลงในแม่น้ำจากนั้นเขาทิ้งรถของเธอและเดินกลับบ้านทำความสะอาดความยุ่งเหยิงตำรวจพบว่าเขามีไฟล์เกี่ยวกับแคทรีนาในแล็ปท็อปของเขาไฟล์นี้มีข้อมูลสถานที่ของเธอในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าท็อดติดตามเธอไปทุกที่และติดตั้งเครื่องติดตามในรถของเธอ ทุกอย่างเริ่มลงตัวแคทรีนาถูกเห็นครั้งสุดท้ายที่สะพานถนนลาแอมซึ่งเป็นที่ที่พบศพของเธอตามข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของเขาอัยการรวบรวมคดีและตั้งข้อหาทอสมิธหลังจากผ่านไปหลายเดือนแคทรีนาไปที่ร้าน US Cellular ในเบวเดีย3ครั้งในเดือนตุลาคมก่อนที่เธอจะหายตัวไปในระหว่างการพิจารณาคดีพนักงานขายปลีกบอกผู้พิพากษาว่าแคทรีนากลัวว่าสามีของเธอจะอ่านข้อความของเธอเธอต้องการให้เขาไม่รู้ว่าเธอคุยกับใครและคุยอะไร เธอไปที่ร้านในวันนั้นเพื่อสอบถามเกี่ยวกับการเปิดบัญชีส่วนตัวที่ท็อดไม่สามารถเข้าถึงได้และหมายเลขโทรศัพท์ใหม่แคทรีนามั่นใจในตอนนั้นว่าสามีของเธอกำลังติดตามตำแหน่งของเธอผ่านโทรศัพท์แต่เธอไม่รู้ว่าเครื่องติดตามถูกติดตั้งไว้ในรถของเธอหลังจากสังเกตว่าแคทรีนามือสั่นและดูเหมือนจะร้องให้พนักงานขายแนะนำให้แคทรีนาขอคำสั่งห้ามสามีแต่แคทรีนาไม่เคยยื่นขอคำสั่งห้ามบรูซ เอ็ดมันพ่อเลี้ยงของแคทรีนาก็ให้การด้วยท็อดบอกเขาว่าการแต่งงานของพวกเขากำลังย่ำแย่เขาบอกคณะลูกขุนว่าในตอนแรกเขาไม่เชื่อแต่เมื่อแคทรีนาหยุดไปโบสถ์กับเขาในวันอาทิตย์เขามั่นใจว่ามีบางอย่างผิดปกติแคทรีนาส่งข้อความถึงบรูซเมื่อสัปดาห์ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตเพื่อถามเกี่ยวกับขั้นตอนการขอใบอนุญาตอาวุธปืนในรัฐอิลลินอยส์ เธอยังถามว่าเธอจำเป็นต้องมีใบอนุญาตเพื่อฝึกยิงปืนที่สนามยิงปืนหรือไม่เอ็ดมันไม่ได้คิดว่ามีอะไรผิดปกติและไม่ได้ให้ความสำคัญกับคำถามเหล่านี้ กายกาเบรียลถูกอัยการเรียกตัวให้การเขาเปิดเผยความสัมพันธ์ของเขากับแคทรีนาต่อสาธารณะปรากฏว่าความรักของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นเมื่อพวกเขาเป็นเพื่อนร่วมงานในที่ทำงานเดียวกันเขาเป็นหัวหน้างานในแผนกอื่นและเธอทำงานในฝ่ายทรัพยากรบุคคลก่อนที่เธอจะเสียชีวิตพวกเขาใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ด้วยกันที่อพาร์ตเมนต์ของเธอในรอสโคการสื่อสารครั้งสุดท้ายของเธอกับกายเมื่อ 2-3 วันต่อมา เธอบอกว่าเธอตั้งใจจะไปซักผ้าที่บ้านของท็อดและจะดูฟุตบอลในคืนวันจันทร์เธอเปิดเผยถึงความตั้งใจที่จะหย่ากับท็อดด้วยเพื่อให้ทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องกันเขาขอให้เธอซื่อสัตย์และบอกทุกอย่างเธอดูเหมือนกลัวปฏิกิริยาของท็อดเธอจงใจปกปิดข้อมูลนั้นจากเขาเพราะกลัวว่าเขาจะทำอะไรกับเธอ ท็อดยืนยันในความบริสุทธิ์ของตัวเองแม้จะมีหลักฐานและคำให้การจากพยานทั้งหมดผู้พิพากษาไม่เห็นด้วยกับท็อดเขากล่าวถึงการสูญเสียแคทรีนาสมิธว่าเป็นการสูญเสียที่ไม่จำเป็นและโหดร้าย ความจริงคือท็อดสมิธคุณฆ่าเธอคุณตีหัวเธอด้วยของแข็งและโยนเธอลงในแม่น้ำการกระทำของคุณหลังจากอาชญากรรมผมพบว่าน่าตกใจคุณโยนเธอลงแม่น้ำเหมือนถุงพลาสติกที่ลอยไปตามแม่น้ำสู่โอเรกอนท็อดถูกตัดสินว่ามีความผิดอย่างแน่นอนและถูกตัดสินจำคุกมากกว่า50 ปี หลังจากการพิจารณาคดีครอบครัวของแคทรีนาแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อคำตัดสินเมื่อวิกกี้แม่ของแคทรีนาได้รับความยุติธรรมให้กับลูกสาวอันเป็นที่รักของเธอในที่สุดเธอก็ถอนหายใจด้วยความพอใจครอบครัวของเธอรู้สึกเหนื่อยล้าทางอารมณ์ในระหว่างการพิจารณาคดีแต่โชคดีที่ท็อดถูกเปิดโปงว่าเป็นสัตว์ประหลาดอลิงเทนเมอร์เมย์พาร์คเซมเทรีบนถนนมาวน์เวอร์นันเป็นที่ฝังศพของแคทรีนาครอบครัวของเธอก่อตั้งมูลนิธิ Chase Footprints Foundation เพื่อเป็นเกียรติแก่เธอมูลนิธินี้มุ่งมั่นที่จะสนับสนุนผู้ที่สูญเสียคนที รักโดยเฉพาะในสถานการณ์ที่เลวร้ายด้วยการสอนกลไกการรับมือและให้ไหล่พิงในยามที่ต้องการมีแบบฟอร์มบนเว็บไซต์ของมูลนิธิ CCS Footprints Foundation com ที่ผู้คนสามารถเชื่อมต่อกับผู้อื่นเพื่อรับการสนับสนุนและแบ่งปันเรื่องราวการสูญเสียของพวกเขา ครอบครัวของแคทรีนาพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดจากสถานการณ์ที่เลวร้ายและน่าสยดสยองการบอกว่าความรุนแรงที่ไร้เหตุผลต่อแคทรีนานั้นน่ากลัวนั้นยังน้อยเกินไปฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าคนคนหนึ่งจะสามารถเกลียดชังและน่ารังเกียจได้ขนาดนี้ในขณะที่รู้สึกว่าตัวเองมีสิทธิ์ได้อย่างไรมันดูไม่สมเหตุสมผลที่แคทรีนาจะต้องรับผลจากพฤติกรรมที่ไร้เหตุผลของชายคนนี้เมื่อเวลาผ่านไปฉันหวังเพียงว่าครอบครัวของแคทรีนาจะพบความปลอบใจในความรู้ที่ว่าชายคนนี้จะไม่มีวันทำร้ายใครได้อีก ขอบคุณที่รับชมหากเรื่องราวนี้ส่งผลกระทบต่อคุณอย่าลืมแบ่งปันความคิดของคุณด้านล่างและเช่นเคยอยู่อย่างปลอดภัยตระหนักรู้และดูแลกันและกัน